อัปเดตข่าวสั้นน้องลิซ่าบินวาร์ปมาไทยกับงานลับ จับตาใส่แบรนด์นี้ในเครือ LVMH อีกแล้ว สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวสั้นกันหน่อย ในเช้าวันนี้ 14 มกราคม 2024 แฟนๆ และสื่อเกาหลีใต้นะคะ ต่างก็ไปทำข่าวน้องลิซ่าที่สนามบิน น้องลิซ่าก็บินมายังประเทศไทยนะคะ ซึ่งก็มีแฟนๆ แชร์ข่าวกันก่อนหน้านี้เลยว่าลิซ่าบินปารีสสู่เกาหลี เกาหลีใต้สู่ไทยแลนด์ค่ะ และแล้วก็ใช่เรื่องจริงนะคะ แต่ก็ยังไม่ทราบว่าน้องจะมีงานลับอะไรไหม หรือน้องอาจจะบินมาหาครอบครัวก็เป็นได้ถ้าว่างานเดี่ยวนี้อาจจะเป็นแบรนด์ของเดนทิสไหม เราก็เดาๆกันไปค่ะ ลุควันนี้น้องลิซ่าก็แต่งตัวสำหรับอากาศบ้านเรานะคะ เสื้อด้านในเป็นสีดำ กางเกงโทนเทานะคะ เป็นลายกับเสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวสีเขียวค่ะ กับลุคหน้าสดผมไม่เซ็ตแมนๆคุยกัน ซึ่งก็มีนักข่าวเกาหลีใต้ก็ไปทำข่าวน้องเป็นจำนวนมาก แล้วก็มีแฟนๆนะคะ ที่เขียนการ์ดมีของขวัญนะคะ เขียนจดหมายให้น้องกันเยอะค่ะ กับเช้านี้สดใสใจฟู 200% ก็ถือว่าในระหว่างคลิปนะคะ ที่นักข่าวถ่ายมาได้ ก็มีแฟนๆไปทำหัวใจค่ะ เป็นครึ่งหัวใจ ส่วนน้องลิซ่าก็เอามือตนเองนะคะ ไปทำให้เต็มหัวใจ ก็ได้ท่าหัวใจกับลิซ่า แฟนๆต่างก็อิจฉากันหนักมากค่ะ แฟนๆต่างก็จับตาต่อนะคะ เอาอีกแล้วกับเครือ LVMH จากเสื้อแจ็คเก็ตสีเขียวตัวนี้นะคะ ก็เป็นผลงานพิเศษของแบรนด์ Christian Dior ค่ะ ตัดเย็บด้วยหนังขนสัตว์นะคะ ประดับถักร้อยอย่างละเอียดนะคะ ก็มีลูกปัดมีคริสตัลอะไรประมาณนี้ค่ะ Dior ก็ในเครือในแบรนด์หรูอาณาจักร LVMH นะคะ อาณาจักรที่รวยที่สุดในโลก ในเครือมีมากกว่า 70 แบรนด์ทั่วโลกคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ